เอาล่ะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Roblox นะครับ กับ map My Restaurant นะครับโอเคครับอันนี้เป็นร้านของผมนะครับ นี่มีชื่อนะว่าเป็น MYP นะครับ ลูกค้าที่ผมแบบลูกค้าที่มีเข้าร้านผมนะครับก็ทั้งหมดเลย มี 17,521 คนนะครับ เนี่ยครับร้านผมมี 3 ชั้นนะครับ จริงๆผมก็เล่นไปประมาณหนึ่งแล้วแหละ นี่เดี๋ยวผมมาบริหารร้านกันเดี๋ยวร้านผมเละอะ ผมบริหารร้านไปแล้วมันเละครับดูครัวดิ <laughs> มันเละครับเดี๋ยวผมก็จะมา renovate ใช่ไหมเขาใช้คำว่า renovate ไหมปรับปรุงแก้ไขร้านแล้วกันเดี๋ยวผมจะเริ่มที่ชั้น2นะครับ นี่เป็นไงชั้น2 ชั้น2ผมสวยไหม เดี๋ยวเรามาเก็บของบนนี้ก่อน กด pick up นะครับ ผมรับออเดอร์ก่อน นี่แล้วก็เก็บของไป แล้วก็เก็บของไปไม่ต้องเอาหรอกออเดอร์กดรับอย่างนั้นแหละ ครับผม ทำไมข้างล่างไม่นั่งวะข้างล่างยังที่ยังไม่เต็มเลย ครับผมกดรับออเดอร์ด้วย นะผมกดรับออเดอร์นะครับแล้วผมก็ เก็บของออกไปให้ลูกค้าออกไป <laughs> นี่ครับเรียบร้อย ผมรับออเดอร์แล้วผมก็ไล่ลูกค้าออกไป ร้านอาหารเรามาเริ่มจาก โต๊ะไหมเริ่มจากโต๊ะไหมแต่พวกนี้ไว้ทีหลัง ผมยังไม่รู้เลยว่าถ้าข้างบนผมมีโต๊ะเนี่ย ผมจะต้องมีครัวไหม หรือผมเอ้ย มันก็ควรมีครัวเนาะ เอ๊หรือผมควรเอาครัวไปไว้ที่อื่น เดี๋ยวลองดูก่อน ลองดู ดูเก้าอี้ อยากได้แบบสไตล์หรูๆครับ หรูๆเท่ๆอะทองเงินก็สวยนะขาวดำก็สวยแต่ว่า มันไม่หรูอะ มันดูแบบเนี๊ยบ มันดูแบบเขาเรียกว่าอะไร modern ไปหน่อยอะผมอยากได้หรูๆอะ ถึงแม้ตังค์ผมจะมีอยู่แค่ล้านเดียวนะ <laughs> ผมอยากได้หรูๆ อุ้ยอันนี้โคตรสวยเลยอะไรอะ ที่รับออเดอร์ล้านหนึ่งตังค์ผมหมดแน่ล้านหนึ่ง รอบๆนี้เป็นเคาน์เตอร์นี่เคาน์เตอร์ นี่ครับ กด ใช้ตังค์ฟุ่มเฟือยมาก เอามาประมาณนี้ก็แล้วกัน ผมกดมาเยอะเกินหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อะ สวยปะมันสวยปะเนี่ย กดมาแต่เยอะเลย มันสวยยัง ด้านไหนเป็นด้านไหนวะเนี่ย ด้านนี้เหรอมั้ง โอเค นี่ก็มาจากในฝั่งนี้ผมจะไปตรงนี้ เนี่ยตรงนี้มันเป็นวิวอะเนาะ ก็ให้มันเป็นวิวดีกว่า ผมก็อาจจะขาดทุนเล็กน้อยนะ เพราะว่า ผมใช้ตังค์ฟุ่มเฟือยมากๆ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าลูกค้ามันจะเยอะไหมถ้าจัดร้านแบบนี้ มันมีวิธีการจัดร้านที่แบบลูกค้าไม่ค่อยเยอะนะ แบบว่ามันไม่คุ้มพื้นที่อะ ลูกค้ามันก็จะไม่เยอะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำยังไง เอ้า ผมจัดถูกไหมเนี่ย ผมหันโต๊ะผิดฝั่ง แล้วก็อันนี้หมุน โอเค นี่เป็นไงครับ สวยยัง สวยยัง สวยเนาะ สวยละ อุ้ย เดี๋ยวโต๊ะหมด โต๊ะหมดแล้วเนี่ย วางสุดฝั่งนู้นเนี่ย เปลี่ยนเป็นอันนี้ มาวางตรงนี้ โอเค ก็หมุน สวย สวย ผมเห็นเก้าอี้ที่ คู่กับ อันไหนวะ อ๋อ นี่ 550 เหมามาสักล้านตัว เนี่ยครับ เป็นคนใช้เงินฟุ่มเฟือยนะ แปลก เอาโต๊ะหรูไปก่อนแล้วกัน โหเยอะเกิน เอามาซะเยอะเลย ตรงนี้ได้หรือเปล่า ได้ โอเค ตรงนี้ โอเค โอ้แต่ตรงนี้มันห่างกันจัง เอาตรงนี้เป็น2ตัวแล้วกัน เผื่อแบบบ้านไหนครอบครัวใหญ่หน่อย เอ้า แต่มันไม่มีทางเดินนี่หว่า มันจะไม่มีทางเดินนะ เยอะออกมา เยอะออกมา สวยอยู่ สวยอยู่ พอดีเป๊ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมหา เก้าอี้ อี้ อ้าว อ้าว เก้าอี้ โอเค เอาเป็นเก้าอี้แบบนี้ดีกว่า เป็น กดมาเยอะๆ เดี๋ยวมันไม่พอ เกาหลีกี่เหลาเฮ้ เกาเหลากี่หลี เออ นี่เป็นไงสวยปะล่ะ สวยปะล่ะสวยปะล่ะ เนี่ยล่ะสวยยัง สวยแล้ว รับออเดอร์นี่ไง ในขณะที่เรายังเป็นวิศวะเราก็ยัง มีเวลามากดรับออเดอร์ลูกค้านะครับนี่ใส่ใจสุดๆโคตรสวยครับดูดิ โคตรสวย มันเดินซ้อนกันได้ใช่ไหม เนี่ยเดินซ้อนได้เออถูกแล้วเดินซ้อนได้ ดูดิเออเดินซ้อน ไปนะครับซื้ออีกเพราะว่ามันไม่พอนะ
2,000 years later.
นี่เป็นไงเป็นไง ไม่สวย เอาอะไรมาสวยโคตรรกเลย อึดอัดตายร้านนี้ แต่ก็สวยอยู่นะ ก็ไม่ได้แย่ โอเคเดี๋ยวผม ซื้อ ที่ปูพื้นอะไรนะพอผม สีอะไรดีที่มันจะรู้ สีขาว เอาแบบหินอ่อนดีกว่า ขาวดำสลับกัน เข้าโบสีดำสีขาวล้วนดีกว่า มันไม่มีสีน้ำเงินเหรอ เออมันไม่มีสีน้ำเงินในโลกสีดำมันไม่ ลองที่ว่างๆดูนี่มันสวยไหม สวยปะวะ สวยอยู่ละมั้ง สวยไหมเนี่ย ขาวดำก็ไม่ได้แย่ เก็บกัน เดี๋ยวซื้อสีดำเพิ่ม โอเค ต้องวางตรงไหนตรงนี้เหรอ วางข้างล่างอ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่ เริ่มจากสีขาวโอเค วางสลับกันเป็นตารางหมากฮอตดีกว่า โอ้ยเหมือนผมจะป่วยนะครับ ตอนนี้เสียงผมก็อาจจะแปลกหน่อยนะผมนอนเล่น นอนเล่นแล้วเสียงก็อาจจะแปลกๆนิดหน่อย มั้ง โอเคครับผม นี่เป็นไงล่ะ ถูกปะเนี่ย โคตรเปลืองตังค์ตอนนี้ตังค์ผมใกล้จะ ไม่ถึงล้านแล้วนะมันจะเหลือประมาณหลักแสนนะ โอเค ผมขออนุญาตปูพื้นก่อนขอเวลาปูพื้น ผมว่า ปูพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คิดว่าไม่น่าตกหล่นอะไรนะ น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวผมก็ ซื้อหลอดไฟครับหลอดไฟ นี่เอาเป็นอันไหนดี ผมอยากได้แนวหรูๆอ่ะ มันไม่มีสีทองอ่ะ อันนี้ก็สวยนะไฟลูกโลกแต่ว่ามันอาจจะไม่เข้ากันเท่าไหร่ ลองอันนี้ไหม ไม่ต้องลองอันนี้ไหมหรอกผมกดมาละ อ๋อเราเล็งจากพื้นเหมือนเดิมคงหัวติดอะ ผมแย่งออเดอร์ไม่ได้อีกแล้ว เอาไว้ตรงประมาณระหว่างโต๊ะแล้วกันนี่เดี๋ยวผมโต๊ะนี้ หู อยู่กลางหัวเลย ไม่เป็นไร ผมซื้อได้ครับ นี่เป็นไฟแบบยาวด้วยใช่ไหม อันนี้ โอเคครับจะได้2พอดี ไม่แย่ครับผมว่า มีกี่โต๊ะเนี่ย นับก่อน โอเค อีกสัก4อัน ใช่ป่าวะ3 3ตอนนี้ลูกโลกคืออะไร เดี๋ยวลองนี่ลูกโลก อู้สวยเหมือนกัน แต่สว่างไปไหม เก็บไม่ใช่หรอกหยิบออกมาเฉยๆเอาเป็น อันนี้เหมือนเดิม ตรงโต๊ะนี้โต๊ะนี้สิ โต๊ะนี้มีคนต้องการเพจกับผมนะเมื่อกี้แต่ว่าผม ไม่ว่าง จริงๆนี่เป็นไงล่ะหลอดไฟโคตรรกอะ ต่อไปก็เป็นหลอดไฟยาวนะ หมุนหมุนหมุน เอามันไม่ไปล่ะ ตรงนี้ อ๋อ มันเผลอวางไปแล้วอันหนึ่ง ผมวางใหม่ ตรงไหนอ่ะตรงนี้กดรับออเดอร์กัน รับออเดอร์นี่ก็วาง ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย นี่ที่ถูกครับไม่ใช่ที่ถูกที่เขียวที่เขียว วางเรียบร้อยแล้วเหลือตรงไหนตรงกลางนี่ใช่ไหม แล้วก็หมุนโอเคแล้วก็วาง ส่วนโต๊ะหลังเนี่ยผมจะวางยังไง ตัวนี้ผมจะวางยังไงเอาลูกโลกอ่ะ ลูกโลกก็ไม่ได้แย่นะ มันแบบมันวางตรงกลางไม่ได้ ผมอยากให้มันวางตรงกลางไปเลย ยังไงวะเนี่ย โอ้ไปสักไกลเลย ประมาณไหนดี ประมาณนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อยเป็นไงครับสวยป่ะสวยป่ะ ร้านผมเอง กดรับออเดอร์โอเค แล้วผมถืออะไรมาเนี่ยเดี๋ยวผมต้องลงไปล้างจานเพราะว่าผมเผลอหยิบมาด้วยนะนี่เป็นไง เดี๋ยวดูในมุมมองนี้ดีกว่า โอเคเป็นไงร้านผมสวยป่ะ สวยนะผมว่า จะมองไงมันเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมหาที่ยืนดีๆกัน มองไงมันมองไม่เห็น ติดนะติด โอ้ยมองไม่เห็น ผมน่าจะต้องยืนข้างในคนนี้เนี่ย โดยรวมก็เป็นประมาณนี้นะครับส่วนตัวผมว่าสวย รกๆหน่อย รกๆหน่อยชีวิตจริงมันคงทำแบบนี้ไม่ได้ครับรกไป กินข้าวก็อึดอัดนะ แต่ว่าในเกมอะเนาะ ผมก็อยากทำตังค์ผมก็ยังเหลือล้านหนึ่งเหมือนเดิมนะ โอเคลงมาละ อุ้ยของขวัญซานต้าเต็มเลยเก็บก่อน เต็มเลยเต็มเลย อุ้ยคนนี้ใช่คนนี้มันหายากไหมเนี่ย ใช่ป่าวะหาก่อน ใช่จริงด้วยเนี่ย มาละคนหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมไปล้างจาน นี่ เรียบร้อยเดี๋ยวผมก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ ร้านข้างล่างไม่มีคนเลยข้างบนก็ไม่มีคน จะเจ๊งเอา นี่ลูกค้าเพิ่มมาประมาณ1,000มั้งตั้งแต่ผมถ่ายคลิปมา โอเคครับ สำหรับการรีโนเวทร้านชั้น2ของผมวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมไลค์แชร์ติดตามนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมไลค์แชร์ติดตามนะครับผมแค่นั้นแหละ วันนี้เจอกันแค่นี้ครับบ๊ายบายครับจุ๊บ go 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 go.